โอจิ
ฮะอะไรนะนะนะ อะไรนะ
ปดอุ
ฮะ
ปดอุ
ปวดอื้อนี่ตาน้องเธอปวดอื้อ ล้างมือให้ถูกต้องตามขั้นตอน L O V E Love แชมป์มือสะอาดยอดเยี่ยมอย่างเราต้องล้างให้ถูกขั้นตอนแหมภูมิใจจังเลยอืมใครโทรมาเนี่ย อ้าวฮัลโหล นิตาเหรอเออว่าไงว่าไง หึ ว่าไงนะจะชวนฉันไปเล่นที่บ้านหนึ่งวันเหรอ เฮ้ยได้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 เฮ้ยขอบคุณมากนะเออหนึ่งวันเต็มเต็มเหรอหนึ่งวันเต็มเต็มโอเคขอบคุณมากอย่างฉันน่ะไม่พลาดอยู่แล้วโอเคเจอกันเจอกัน
เฮ้ยพิมพ์มาแล้วเหรอ
นานาวันนี้ค่ะนี่นิตาวันนี้เธอชวนฉันมาเล่นใช่ไหมเฮ้ยรีบไปเล่นกันเลยรีบไปเล่นกันเลยขอบคุณมากเลยนะที่ชวนฉันมาเล่นบ้านหนึ่งวันน่ะ
เออพี่พิมพ์
อะไรอะไรเฮ้ยทำไมเธออุ้มน้องมาเอาน้องไปฝากแม่สิเราจะได้ไปเล่นกันไง
แม่ไม่อยู่
ฮะ อย่าบอกนะว่าเธอหลอกฉันมาเนี่ยเพื่อให้ฉันเลี้ยงน้องเหรอ
ใช่แล้วอ่ะพิมพ์อ่ะเอาไปเอาไปเอาไปเอาเอาน้อง
อะไรเอาน้องเหรอโอ้ย
เออใช่ โอ้ย
อะไรของเธอเนี่ย
เมื่อยแขนมากเลยอ่ะพิมพ์งั้นฉันเข้าบ้านก่อนนะไปละ
อ่ะเดี๋ยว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 อะไรของนิตาเนี่ยโอ๊ยทำไงดีเนี่ย โอ๊ยนิตารอด้วย มีกับน้องน้องอ่าค่ะน้องอันนี้นี่น้องก้อนไหมเอาไหม นี่นิตาทำไมเธอถึงต้องให้ฉันมาช่วยเลี้ยงนานาด้วยเนี่ย
ก็แม่ฉันน่ะเน้นย้ำเรื่องความสะอาดมากเลยและอีกอย่างนะน้องอ่ะก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเพราะว่าน้องเป็นโรคแบคทีเรียลงกระเพาะฉันไม่รู้จะทำไงอ่ะฉันเห็นเธอได้รับรางวัลมือสะอาดยอดเยี่ยมมาจากโรงเรียนฉันก็เลยคิดว่าเธอต้องล้างมือได้ถูกต้องแล้วก็ช่วยฉันรักษาความสะอาดให้น้องได้อย่างแน่นอน
อ๋อล้างมือสะอาดครบทุกขั้นตอนแบบ L O V E ใช่ไหม
ใช
งั้น่เราไปล้างมือกันก่อนเลย
อืม
ขั้นตอนการล้างมือท่าเลิฟนัดนาดูดีๆนะคะ ท่าที่หนึ่ง L ท่าที่สอง O ท่าที่สาม V ท่าที่สี่ E Love เข้าใจไหมคะนาอ่ะต่อไปเรามาล้างมือกันเลย อ่ะบีบสบู่นะ นานาถูเลย นานา L นี่ทำ L แบบนี้ โอ้นานาแบมือสิ O V E อ่ะนานาพี่พิมพ์ถูข้อมือให้นะกำมือสิ โอเค เลิฟ
เฮ้ยเก่งมากเลยพิมพ์
แน่อยู่แล้ว เฮ้ย นี่ นี่คืออะไรรู้ไหม นี่คือหนังสือการ์ตูนจากโครงการวิถีใหม่ไกลโลกที่โรงเรียนเขาแจกมา
โอ้ย
และรู้ไหมที่เขาได้รับรางวัลเด็กหญิงมือสะอาดเนี่ยก็เพราะว่าล้างมือถูกวิธี L O V E Love ตามที่หนังสือนี้แนะนำ
เฮ้ยดีจังเลยงั้นเราขออ่านด้วยนะมาอ่านกันเร็ว
เออมาอ่านกันเลย
นาน่ามาอ่านเร็วมา
นานาอ่านด้วยมานี่นั่งนั่งมาตามพี่พิมพ์เร็ว
อุ้ยภาพสวยมากเลยอ่ะ
อันนี้ดูดินะนา หมอต้อง New Normal Man เป็นไง
ดูหมอต้นสิมาแล้ว
ใช่มาช่วยแล้วนะ
ดูดิเฮ้ย
จบแล้ว
เฮ้ยเราอยากเป็นเหมือนหมอต้น New Normal Man จังเลยอ่ะ
หืมใช่แล้วจะได้ช่วยปกป้องน้องจากเชื้อโรคร้ายใช่ไหม
ใช่
อืม นั่นนะ ไม่ไหวแล้ววันนี้ตาน้องเธอแสบมากทำไงดีอะ
เออไม่เป็นไรหรอกปล่อยไปเถอะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมน้องเธอแสบอย่างนี้เนี่ย
นั่นดิ
เฮ้ยไม่ไหวแล้วเรามาเล่นสติปกัน
สติไทยซุปเปอร์ไซยะตบแปะชาตบแปะกันตบแปะบุ้งตบแปะบุ้งตบแปะหลบ
สี่ไทยซุปเปอร์ไซยา เรา เราแปะบูมเราแปะบูม พอแล้วไปตามหานาน่าดีกว่า
เออไปไป
นาน่าอยู่ไหนจ๊ะ
นะ
นาน่า
นะนะอย่าวิ่งหนีนะนะ
นาน่า
เฮ้ยน้องไอติม
น้องเล่นดินโอ้ my god เฮ้ยนาน่ามือเลอะหมดแล้วนาน่าหยุดเลยหยุดเลยมานี่มานี่มานี่อือหือ
โอ้ย โอ้โหตายแล้ว พิมพ์ดูดิมือน้องดำขนาดเนี้ยถ้าแม่ฉันเห็นแม่ฉันด่าฉันตายแน่ พิมพ์ถึงเวลาป้อนข้าวน้องแล้วว่าทำไงดี
เฮ้ยก็ป้อนเลยดิเอามา อันนั้นนะอ้าม นานากินหน่อยสิกินหน่อย
<laughs> เป็นไงล่ะพิมพ์น้องฉันน่ะกินยากจะตาย
เอ้ยอืมทำไงดีอะ อ๋อรู้แล้วง่ายนิดเดียวพี่ตาปกติน้องเธอชอบกินอะไรอะ
ชอบกินกล้วย
อ๋อนั่นนะอันไหนเดี๋ยวยอมกินข้าวแล้วพี่พิมพ์ให้กินกล้วยเอาไหมกินกล้วยมัมมัมกล้วยอะกินอันนี้แล้วจะได้กินกล้วยเลยเอามา เอาเก่งมากอะตบมือให้หน่อยตบมือ ตบมือเก่งมากเลยค่ะนานาเก่งมากเลยเนาะเก่ง อันนั้นอีกคำหนึ่งคนเก่ง อ่า
เฮ้ยพิมพ์เธอเก่งจังเลยอ่ะ
เป็นไงล่ะเห็นไหมเรื่องแค่เนี้ยจิ๊บจ้อย อันนั้นนางงั้นเดี๋ยวพี่พิมพ์ให้รางวัลเป็นกล้วยนะคะ เอาเลยถือเลยถือเลยเอ๊ะเก่งมากเลย
เฮ้ยพิมพ์เธอเก่งจังเลยอ่ะ
อืมงั้นฉันขอรางวัลฉันเป็นกล้วยแล้วกันนะขอกินกล้วยด้วยแล้วกันนะ
พิมพ์เธอเล่นกับน้องฉันไปก่อนนะเดี๋ยวฉันขอเล่นโทรศัพท์แป๊บนึง
โอ้ยนิตาเธอนี่เป็นพี่ภาษาอะไรเนี่ยอันนั้นนะมาเล่นเร็วกันละครั้งหนึ่งมีเสือกับสิงโตเพื่อนรักไปล่าสัตว์แล้วกวางก็วิ่งหนีไปอ่ะ
เล่นอะไรดีเนี่ย
โอจิ ฮะอะไรนะนะนะ อะไรนะ อดอุ ฮะ อดอุ ปุดอื้อนี่ตาน้องเธอปุดอื้อ
เออเธอก็พาน้องไปเออสิใครขอเล่นโทรศัพท์เอ้ยนี่
นานาหนูยังไม่ต้องอื้อตอนนี้ได้ไหมคะเก็บไว้ก่อนได้ไหมคะ โอ๊ยตายแล้วตายตายตายนานาอ่ะถ้างั้นโอ๊ยไม่รู้จะทำไงไปอื้อกันไปอื้อกันไปนานาไปไปอื้อกันไปไปไปนี่ตาเธอนี่ก็โอ๊ยนานาจะ
เร็วๆนะพิมพ์เนี่ยน้องฉันอือว่า
เอ้ยแหม โอ๊ยทีนี้ทำยังไงดีล่ะเนี่ยอื้อเสร็จแล้วโอ๊ยทำไงดีทำไงดี โอ๊ยกว่าจะได้
เป็นไงพิมพ์น้องอืดเรียบร้อยไหม
หืม หืมเธอไม่ต้องพูดเลยนะเนี่ยมัวแต่เล่นโทรศัพท์ไปฉันต้องจัดการน้องเธอทุกอย่างเลยเนี่ย
เอ๊ะ
ไม่แต่แล้ว
เฮ้ยพิมพ์ได้เวลานอนของน้องแล้วอะพิมพ์เอาน้องไปนอนหน่อยสิ
ฮะ นานา โอ้โหเธออะถ้าให้ฉันพาน้องนอนเธอก็ช่วยหยุดเล่นโทรศัพท์แบบนี้เลยเธอ
อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้ไปไปนอนกัน
ไหนนานานอนนอนนะนอนไหม
นานาไปนอนไปนอน
ไม่ทำไมถึงไม่ล่ะมานอนเร็ว
นอน
อุ้ยน้องแมวน้ำอุ้ยน้องแมวน้ำว่ายมาบึ้งบึ้งบึ้งอันนี้มาหานานา
อุ้ยพิมพ์แบบนี้เธอเล่านิทานแบบนี้น้องคงไม่นอนหรอกมั้ง
เอามา
นอนนอน
นานา
นอนนอนนอนเลยนะดูแมวน้ำนะพี่แมวน้ำจะนอนด้วย
นอน
โอ๊ย นานาอย่าเพิ่งซีมานอนนะ แม่ยังไม่มาเลย
แม่ยังไม่มา
อุ๊ยใครมาทำดินหล่นตรงนี้เนี่ยนานาแน่ๆเลยเลอะเทอะหมด อุ๊ยนี่กล้วยของนานานี่นาทำไมมันเลอะดินอย่างเงี้ยเนี่ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะ โอ้ นานาทำไมหนูเล่นคนเดียวอ่ะลูกโอ้นานาทำไมพี่ๆเขาไม่ดูแลหนูเลยอะลูกเล่นคนเดียวหรออืมทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะพี่ นี่ตา
อ่ะแม่กลับมาแล้วเหรอคะ
แม่บอกว่าให้หนูดูน้องนะเนี่ยแม่เข้ามานะเห็นน้องมือเลอะเสร็จแล้วก็เอามือมาจับกล้วยกินเนี่ยน้องอะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาหนูไม่รู้ใช่ไหมว่าเนี่ยน้องถ้ามือสกปรกเข้าไปน้องเกิดไปโรงพยาบาลอีกรอบนึงจะทำยังไงฮะ
นั่นนะเบียร์หนูขอโทษค่ะคือไม่ใช่อย่างนั้นนะ คะความจริงมันมีอยู่ว่า นานาหนูเล่นดินเลอะได้แต่ว่าหนูต้องล้างมือให้สะอาดนะคะไหนเปิดน้ำก่อนสิเปิดน้ำก่อนอ่าไหนสบู่ใส่สบู่ใส่สบู่สิ อืมถูเลยถูเลย L O ไหนนานาแบมือสิแบมือ O
อุ้ย
V E
หุยพิมพ์เก่งจังเลยอ่ะ
อืมเรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บว้ายจงเจริญชนกันเลยว้าย หล่นไปเลยอันนิตา เดี๋ยวฉันไปเก็บก่อนนะ
โอเคโอเค
อี แล้วหมดแล้วนิตาทิ้งไหนดีอะ
เออวางไว้ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวฉันมาเก็บเอง
โอเคโอเค แล้วหมดเลยเนี่ย
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่ค่ะแม่พวกเราดูแลน้องอย่างดีเหมือน New Normal Man
ช่วยปกป้องน้องจากเชื้อโรคร้ายค่ะแม่
ใช่ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยลูก
อ๋อแล้วก็ตอนน้องทำธุระหนักเสร็จหนูก็ล้างมือให้น้องซะเอี่ยมเลยค่ะ
โอ้ยดีมากดีมากลูกดีมาก กินอะไรอะ กินอะไรอะลูก
เออไม่รู้ค่ะเออ
เมื่อกี้หนูบอกว่าอะไรนะ น้องทำธุระหนักเหรอลูก แล้วหนูได้ล้างก้นหรือเปล่าคะ
เออเออไม่ได้ล้างค่ะ
เฮ้ยพิมพ์
กลับบ้านแล้วนะสวัสดีค่ะหนูขอกลับบ้านลืมไปว่าหนูมีงานด่วนต้องทำสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อน้องพิมน้องพิม